สถานการณ์คอร์รัปชันอันเลวร้ายในบ้านเราได้เดินทางมาถึงจุดที่ว่า สังคมประชาชนส่วนใหญ่ ไม่ยอมรับนะครับและเขาก็ลุกขึ้นมาต่อสู้ในเรื่องนี้ วันนี้มันดูเหมือนว่า คอร์รัปชันในบ้านเราเนี่ย ดีขึ้น ครับคือมีน้อยลงแต่ความจริงมันยังไม่หมดไป วิธีการสังเกตคอร์รัปชันเกิดขึ้นในระบบ งบประมาณในระบบการจัดซื้อจัดจ้างซึ่ง ก็เป็นเงินจากภาษีอากร ของพวกเราทุกคน วิธีสังเกตง่ายๆก็คือว่า เขาซื้อของเนี่ย แพงเกินราคาจริงหรือเปล่า ซึ่งโดยปกติแล้วมันแพงมากอย่างไม่ค่อยมีเหตุผลนั่นคือการคอร์รัปชันนะอันที่สองก็คือ การเขียน TOR หรือสเปคของเนี่ยมันผูกมัดหรือเปล่ามันเขียนเปิดให้กับบางคนบางรายหรือเปล่า นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่อยากจะพูดในวันนี้ก็คือว่าการที่ประชาชนไม่เห็นด้วยกับคอร์รัปชันอย่างเดียว ยังไม่พอนะครับเราลองถามตัวเราเองซิว่า ถ้าโอกาสแห่งการโกงการคอร์รัปชันมาถึงเราเราจะเอื้อมมือไปคว้าเอามาไหม อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับเราต่อต้านคอร์รัปชันเราต้องปฏิเสธที่จะเป็นคนคอร์รัปชันซะเองด้วย นั่นแหละประเทศไทยถึงจะ มีทางที่จะแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันอย่างยั่งยืนครับ
คุณผู้ชมคะหลังจากรับชม Weekly จี้จุดกันมาที่เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เราเหลืออีก 3 ประเด็นใหญ่ที่ต้องพูดคุยกันค่ะแต่ว่าช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยที่ข่าวอันดับที่3นะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะที่ประเทศไทยนะคะสิงคโปร์มาเลเซียนะคะก็มีปัญหาเรื่องหมอกควันที่มาจากอินโดนีเซียซึ่งก็มีทั้งด้านร่างกายทั้งด้านมุมมองในการขับรถขับเครื่องบินนะคะ
ไอ้หมอกควันเนี่ยนะ มันเป็นอย่างหนึ่งซึ่งที่เวลามันเกิดปัญหาขึ้นนะคุณหนีไม่ได้นะเพราะมันคุมทั้งหมดเลย
เพราะยังไงเราจะต้องสูดดมเข้าไปอยู่แล้วนะคะ
ปัญหาหมอกควัน ในเมืองไทยเนี่ยมีอยู่2จุด
ค่ะ
ในบ้านเราเองเนี่ยจะมีอยู่ทางเหนือเชียงใหม่โดนทุกปีแต่มันไม่ใหญ่เท่าของอินโดนีเซียอินโดนีเซียเนี่ย
ค่ะ
เป็นแหล่ง กำเนิดของหมอกควันที่กระจายไปทั่วภูมิภาคเลย
อืม
ไม่ใช่คนที่โดนหนักที่สุดก็คือประเทศเขาเองอินโดนีเซียแต่มันจะไหลข้ามมาทางมาลากามาทางมาเลเซียสิงคโปร์ไทย
ค่ะ โดนกันทั้งแถบเลยค่ะ
นะฮะในข่าวบอกว่าเรามีแค่ 3-4 จังหวัดภาคชายแดนภาคใต้ความจริงไม่ใช่มันขึ้นมาถึงภูเก็ตอ่ะ
อืม อืม
ผมมีเพื่อนอยู่ภูเก็ตเนี่ยตอนเนี้ย ไม่รู้จะอยู่ในบ้านจะหายใจยังไง
ค่ะ
นะฮะ
ลำบากนะคะ
แล้วใช้ชีวิตลำบากนะ
เออ
รัฐบาลอินโดนีเซียเขาก็รู้ปัญหานี้นะ
ต้นตอคืออะไรคะคือไฟไหม้
คือจริงๆมันไม่ชัดนะ
ค่ะ
ว่ามันเกิดจากธรรมชาติของความแล้งหรือเปล่าเขาบอกขณะที่เราฝนตกหนักๆอินโดนีเซียแล้งและความแล้งนี่ไอ้การหมักหมมบนไอ้พวก
อืม ค่ะ อืม
ซากไอ้พืชอะไรบนพื้นดินเนี่ยแล้วความร้อนเกิดขึ้นมันเกิดไฟขึ้นมาเองมีสิทธิ์เป็นไปได้
ค่ะ
นะอีกอันหนึ่งคือการเผา
อืม
เหมือนกับอย่างที่บ้านเราเนี่ยเผาที่ทำเกษตร
อา
นะมันง่ายที่สุดนี่ใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ขีดก้านเดียวอะนะแล้วทีนี้อย่างของอินโดนีเซียเนี่ยมันจะมีป่าประเภทเขาเรียกป่าพุ
อืม ค่ะ
ป่าพุนี่มันจะเวลาไฟมันลุกขึ้นมาเนี่ยมันจะลุกคลุอยู่ข้างใต้
อื
มันไม่ดับง่ายๆนะ
ม ค่ะ
ทำไม่ง่ายนะแล้วมันก็จะสร้างควันมากกว่าไฟได้อีก
อืม
เป็นควันลอยแล้วมันก็ลมพัดไปล่าสุดเนี่ยผมได้ข่าวว่ามันพัดข้ามไปถึงโฮจิมินห์ซิตี้ของเวียดนามมีปัญหาอีกคือลมมันไปทางไหนมันพาควันนี่ไป
อื้อฮือ ค่ะ โอ้โฮแล้วอย่างงี้อินโดนีเซียเขาจะอยู่กันยังไงล่ะคะเนี่ยขนาดว่ากระจายออกมาขนาดนี้นะคะ
เขาก็หนัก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 ผมว่าจะมีการคุยกันในระหว่างประเทศอาเซียนที่เขาพบกันเร็วๆนี้ก็คงจะหยิบยกปัญหานี้ขึ้นมาคุยกันแล้วก็ดูซิว่าใครมีความคิดจะช่วยกันยังไง
ค่ะ อืมๆต้องช่วยกันนะคะ
เพราะ ว่าถ้าเรื่องนี้มันเป็นบ้านต่อหลังติดกันนะไม่ใช่ประเทศนะคุณรู้ว่าฟ้องอุตลุดเลยถูกไหม
อืม คงก็ เออค่ะ
คุณไปจุดไฟบ้านคุณไฟไหม้บ้านคุณมันเข้ามาบ้านผมเนี่ยมีเรื่องมีราวแต่นี่มันเป็นประเทศต่อประเทศ
เออ ค่ะ
คนที่เป็นแหล่งกำเนิดของไฟเนี่ยเขาก็คงไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้น
ค่ะบ้านเขาเองก็ลำบาก่
แต่ที่ ใช ใช่ใช่อันนี้
ไปส่งผลต่อบ้านอื่นอีกนะคะ
แต่มันเป็นทุกปีแล้วมันเยอะขึ้นปีนี้เยอะขึ้น
อืมเพราะฉะนั้นก็ต้องเร่งแก้ไขหาแนวทางแก้ปัญหานะเพราะว่าก็กระทบต่อทั้งสุขภาพแล้วก็การเดินทางความปลอดภัยหลายๆด้านเลยค่ะเอาล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เราเหลืออีก2ประเด็นใหญ่นะคะมาดูกันเลยว่าสำหรับข่าวอันดับที่2นะคะเป็นเรื่องของโครงการนโยบายค่ะที่จะมีการแจกตำบลละ5ล้านบาทเป็นยังไงบ้างโครงการนี้
นะ <laughs> โครงการเนี่ยมันเป็นการกระตุ้นฉุกเฉิน
อืม
เขากลัวเงินฝืด
ค่ะ
มันไม่ขับเคลื่อนอะไรเงี้ยเขาก็โยนเงินเข้าไป
ก็เลยโยนเม็ดเงินลงไป
โยนเงินเป็นโครงการเก่าๆที่เคยทำมาก่อนแล้ว
ค่ะ
เราเคยพูดเรื่องนี้ทีนะ
อืมๆ
คือผมก็เห็นใจอะว่าเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยมันฝืดเคืองโดยเฉพาะในกลุ่มรากหญ้าเนี่ยนะค้าขายก็ลำบากลำบากเขาก็อยากจะให้มีเม็ดเงินมันกระจาย
ค่ะ อืม
ไอ้ทฤษฎีของเงินต่อเงินเงิน หลายชั้นนะ แต่ว่าสิ่งที่น่ากลัวก็คือว่าเวลามันทำอะไรอย่างฉุกเฉินเนี่ยมันปล่อยเงินลงไปปล่อยงบลงไปเนี่ย
อืม
ไอ้คนที่เอาคนที่ไปทำงบเนี่ย อันที่หนึ่งเขาไม่รู้ว่าเขาจะทำอย่างไร
ค่ะ
คืออะไรก็ทำไปเลยนะฮะ
คือมันสำคัญนะคะสำหรับว่าแนวทางในการนำเงินไปใช้ให้เกิดประโยชน์จริงๆ
คือ ใช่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 อันที่สองก็คือมันก็ยังมีคนคิดว่าทำแล้วฉันได้เท่าไหร่
อืม
นี่ยังคุณจะมีข่าวนะ
ค่ะ เริ่มเห็นกันแล้วนะ
เอาเงินไปทาสีรั้วเงี้ยเอาเงินไปทำเสาธงเอาเงินไปทำ
ค่ะ
หลังคาจอดรถเนี่ย
อืมๆๆ
คือประชาวบ้านจะไม่ได้อะไรนะ
ค่ะ
แล้วก็ไปลองไปเช็คดูสิ ไอ้งบประมาณที่ทำอย่างที่ผมพูดมา3 4 อย่าง 5 อย่าง 6 อย่างเนี่ย
ค่ะ
มันแพงเกินจริงไหม
อืมอืม
อันนี้ก็ทำให้กลับมาถึงกับปัญหาดั้งเดิมอีกว่าหนึ่ง ใช้ภาษีไม่ถูกต้อง
ค่ะ
สองมีการหาผลประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้
แต่ในเชิงทฤษฎีแล้วนะหมู่บ้านต้องเสนอโครงการผ่านอำเภอไปสู่จังหวัด
คือผมเข้าใจว่ามันช้า
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าจะทำอย่างนี้มันต้องมีคน orientation ให้กับเขาว่า
อืม
คือไปอธิบายให้เขา
ก็ควรจะมีที่ปรึกษาว่า
เจ้าท้องถิ่นว่า อะไรที่มันเหมาะกับชุมชนอะไรที่มันประโยชน์กับคนส่วนใหญ่
เอออะไรที่มันจะไปสร้างรายได้ให้คนหมู่มากในชุมชน
คือทำให้เป็นประโยชน์คนส่วนใหญ่แต่คุณไปทำหลังคาจอดรถในหน่วยราชการคุณไปทากำแพงคุณไปทำเสาธงขึ้นมาอัน
อืม ค่ะ
ชาวบ้านไม่ได้อะไร
อืม
แต่เงินก็ถูกใช้ไปจริง
ค่ะ
นะฮะแต่เงินไม่ได้กระจายอะนะฮะอันนี้จะเป็นปัญหาใหญ่
อืม ค่ะ
นะแต่ผมก็หวังว่าเมื่อมันเกิดปัญหาขึ้นเนี่ยคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบเหล่านี้ รีบเข้าไปดูซะและหาทางปรับปรุงแก้ไขซะ
อืม ค่ะก็ยังทันนะอย่าให้สายเกินไปกว่านี้นะคะ
ก็ อย่างน้อยๆก็อย่าให้คนที่ทำอะไรหวังประโยชน์ส่วนตัวทำอะไรง่ายและมักง่ายมากเกินไป
ค่ะ ก็อยากให้นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะได้ทำหน้าที่ของมันจริงๆนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับตอนนี้นะคะเราเหลืออีกเพียงหนึ่งอันดับข่าวใหญ่ของสัปดาห์นี้นะคะเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับการขุดคอคอดกระค่ะต้องรอติดตามกันในช่วงต่อไปนะคะแต่ว่าสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเราพักสักครู่กลับมาชมกันในช่วงหน้าค่ะ
<laughs>